สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ผู้ป่วยติดเตียงลุกเดินได้หลังฉีดวัคซีนแบบไขว้เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่บ้านเลขที่ 52/2 หมู่ที่ 3 ตำบลพระนอน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์หลังรับแจ้งว่าชายพิการนอนป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้มานานกว่า 1 ปีจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มหัวฟาดพื้นขณะกำลังออกหากบก่อนฉีดวัคซีนแล้วสามารถลุกนั่งยืนเองได้ราวกับปาฏิหาริย์พบกับนายอ้นวัย 56 ปีนั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีโดยมีใบหน้าสดใสสามารถเดินลุกนั่งได้ซึ่งทางญาติและเพื่อนบ้านต่างก็เชื่อว่าเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนสูตรไขว้ที่ทางรัฐบาลจัดมาให้ด้านนางบังอ่อนผู้แพรน้องสาวเล่าว่าพี่ชายเกิดอุบัติเหตุรถล้มหัวฟาดพื้นเองจนต้องนอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยมาประมาณ1ปีโดยวันที่31สิงหาคมทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพระนอนได้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้เข็มแรกก็ปรากฏว่าเริ่มมีแรงขยับร่างกายได้เองจากที่นอนติดเตียงจนไม่สามารถทำอะไรได้หลังจากนั้นก็ลุกนั่งได้เองใกล้จะเดินได้ตนเองคิดเล่นๆว่าเกิดจากผลข้างเคียงวัคซีนคล้ายกับอภินิหารเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพระนอนได้ฉีดเข็มที่ 2 อีกหลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดสามารถยืนเองได้ตามปกติแล้วจึงคิดว่าน่าจะเกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนและหลังจากนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพระนอนได้มีการแจ้งมาแล้วว่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่มากายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ